สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายอะสิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที เข้ากับบ่ายวันสุดท้ายแล้วครับวันนี้ พาเปลี่ยนเส้นทางนะครับวันนี้ พาออกถนนใหญ่อะ พนัสนิคมชลบุรี เปลี่ยนบรรยากาศบ้างฮะไปฝั่งนู้นเนี่ยมันดูเงียบๆยังไงไม่รู้ฮะ พามาออกถนนใหญ่ดีกว่าจะได้คึกคักครึกครื้นหน่อยเผื่อมี อะไรเด็ดๆให้เราถ่ายอะ ออกถนนใหญ่ก็บรรยากาศก็จะคึกคักแบบนี้แหละ โอ้แดดแรงมากครับทุกคนวันนี้ สามสิบห้าองศาตอนนี้ โอ้ไฟเขียวพอดีอะ บรรยากาศบ่ายนี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องไส้เช่นเคยฮะมาดูซิว่าบรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผมภายในวันนี้เนี่ย เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง โอ้โหรถอะไรทำไมมันดู คิคุอันเดเนะจัง ลมแรงนะทุกคนลมแรง อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยอะ ออกเส้นนี้ก็จะไกลหน่อยฮะแต่ว่า ใช้ความเร็วได้ฮะ ถนนสี่เลนนะ ไม่รู้ข้างหน้าจะมีด่านหรือเปล่าฮะ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะ ตรงบริเวณใต้สะพาน คุณตำรวจก็จะชอบตั้งจุดนั้นเลย ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะ เพราะว่ามันได้ร่มนะ <laughs> ได้ร่มตรงสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ โอ้โหปั๊มพีทีเนี่ยคนเข้าเยอะดีจริงๆไม่ต่างกันนะ <laughs> ปตทคนก็เข้าเยอะ ไฟแดงทุกคนไฟแดง ไฟแดงเราก็ต้องใช้เส้นทางลัดนะ เราก็จะไปอีกทางหนึ่งนะ พาเข้าตัว ในตัวเมืองดีกว่าพาเข้าตลาดดีกว่า มันสองไฟแดงทุกคน รอนานนะ ลุย ไฟเขียวไฟเขียว ไฟเหลืองละ ไปได้ไหมเนี่ยมันไฟแดงเนาะ ไปไม่ได้ทุกคน นึกว่าจริงๆเลนเลนซ้ายมันน่าจะไปได้นะ แต่มันไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีรถไปตรงด้วยเห็นไหมเนี่ยล้างรถอัตโนมัติ โอ้รถออกจากมอเตอร์เวย์ฮะเยอะฮะเยอะ โอเค ไอเราก็นึกว่าเขียวแล้ว เราต้องปฏิบัติตามกฎฮะ ขับช้าข้างหน้าเนี่ยผมจะเลี้ยวไง เปิดไฟเลี้ยวก่อน โอ้คันนี้เขาก็จะเลี้ยวเหมือนกันนะ เราก็ ใช้รถคันนี้ เป็นเกราะกำบังเราอะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จะได้ หนักเป็นเบาอะ <laughs> อืมแถวนี้ไม่มีซอนเตสขายนะใครเนี่ยซอนเตสเหรอ ว่าอยากได้ฮะตอนเนี้ย มันสวยจริงๆฮะ โอ้โหออกมาคือโดนใจผมเลยอะข้างหน้ามันใหญ่ดีอะ รถมันใหญ่กว่าเจ้าอื่นเลยนะสำหรับคลาสสามร้อยห้าสิบ โอ้โหแม่ เอาซะผมนอนไม่หลับเลย <laughs> มันหล่อจริงอะ หล่อแล้วก็ใหญ่อะราคาก็ถูกอะ Forza อีกโอ้โหแม่ น่าจะออกมาเร็วกว่านี้นะ <laughs> ไม่งั้นผมก็น่าจะได้ขี่ซอนเตสนะ โอ้นี่ไงโอ้ไม่ใช่ฮะ ไอ้นี้ Forza รุ่นแรกอะเออคล้ายๆซอนเตสอยู่นะ มันก็มีส่วนคล้ายอะแต่ว่า ตัวน้องใหม่นี่เขาจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทุกคน แล้วก็มี daylight ด้วย และเปลี่ยนสีได้อีกปัดเถอะ โอ้ให้มาเต็มขนาดนี้ จัดหนักมากอะ ราคาก็ไม่ถึงแสนห้านะช่วงนี้ก็จะมีโปรฮะ มีรถอยู่นะช่วงนี้มีรถอยู่ คันนี้นี่ยังไงเนี่ย <laughs> เอ๊ กำลังเล่าถึงซอนเตสเลย กระบะคอกนี่ <laughs> ทำเสียอารมณ์หมดเลย โอ้เอาจริงๆนะผมว่ามันหล่อมากนะ หล่อแล้วก็ใหญ่นะ แค่รูปร่างหน้าตารูปทรงมันใหญ่กว่าก็ กินเจ้าอื่นหมดแล้วฮะรถใหญ่กว่ายังไงก็โดดเด่นกว่าอยู่แล้ว ด้วยไฟหน้าที่แสนจะหล่อเขาอีกโอ้โห เอาซะ Forza ไม่ได้เกิดอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอ้โห Forza ที่ว่าใหญ่นะ โอ้เจอ Zontes ไปใหญ่กว่าอีกอะ Xmax นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ Xmax รุ่นใหม่นี่มันเล็กมันเล็กกว่าเดิมอยู่แล้วเนาะ โอ้โห เหมือนเกิดมาเพื่อเพื่อฆ่าเลยฮะ เกิดมาเพื่อฆ่าสองรุ่นนะ Forza กับ Xmax เนี่ย ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะ Zontes เนี่ย โอ้ Forza ผมที่ว่าใหญ่นะเจอ Zontes ไป โอ้โห เล็กไปเลยอะ ข้างหน้ามันหล่อเนี่ย ไฟท้ายก็หล่อนะแต่ด้านข้างผมว่ายังไม่โดนใจผมสักเท่าไหร่นะ แต่ก็อย่างว่าราคามันถูกกว่าเยอะ ราคาแสนสี่นะ แสนสี่แสนห้าตอนนี้มีส่วนลดนะลดหมื่นหนึ่งมั้ง เท่าที่ผมไปอยู่ในกลุ่มนะ ผมก็เข้าไปในกลุ่มนี่แหละ ไม่แน่นะแหม ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ แต่ต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนสักปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งนะดูคนที่ทดลองก่อนนะฮะ ใครที่ตังเยอะหน่อยนะกำลังทรัพย์เยอะหน่อยก็ซื้อเอามาลองกันนะฮะ ถ้าดียังไงก็รีวิวฮะรีวิวฮะ ผมว่าคนรอซื้อเยอะด้วยออปชั่นแล้วก็รูปร่างหน้าตาของมันที่มันหล่อมากฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ โอ้โหแค่ไฟหน้าก็ คือตกกระป๋องไปเลยอะ Xmax กับ Forza เนี่ย <laughs> Forza ผมได้ แอล อี ดี นะแล้วก็ Daylight นะ ส่วน Zontes นี่ โปรเจคเตอร์ทุกคน โอ้โห โปรเจคเตอร์หกโคมอะ โอ้โหข้างละสามเนาะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับไม่รู้จะพูดยังไง น่าจะเกิดมาเพื่อฆ่าฆ่าญี่ปุ่นเลยอะ โอ้พี่จีนเขาจัดเต็มเลยนะ เออ Forza ผมนี่หงอยเลยเจอ Zontes ไป ขนาดหน้าซิ่งนะหน้าซิ่งทำไฟมาแล้วยัง ผมว่ายังยังสู้ไม่ได้อะ <laughs> โอ้ มันหล่อจริงอะ ยิ่งถ้าแต่งเลยนะแต่งหน่อย จัดทรงหน่อย โอ้โห น่าจะหล่อเอาเรื่องเนี่ย เอาเรื่อง แต่ถ้าต้องดูที่เครื่องยนต์เนี่ยฮะ ถ้าปีแรกเนี่ย ถ้ามันปัญหาจุกจิกก็อย่างว่าหล่อขนาดไหนก็ไม่มีคนซื้อเลยฮะใช่ไหมล่ะ Forza กับ Xmax เขาก็มานานแล้วไงเรื่องเครื่องยนต์เรื่องความทนทานเขาก็โอเคฮะขี่ออกทริปขี่ทางไกลก็สบายๆ Forza ก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะหมุดชาม อะไรอีก ล้อสาย ฝาเติมน้ำมันนะเปิดไม่ออก <laughs> แต่ไอ้ หมุดหมุดที่หลุดเนี่ยผมว่ามันอันตรายฮะปัญหาใหญ่นะนะ ตัว สองพันยี่สิบสาม น่าจะยังไม่มีปัญหานะแต่ตัว สองพันยี่สิบสอง มีปัญหา น่าจะแก้ไขแล้วแหละ ของผมก็ตอนนี้ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะยังใช้ดีอยู่ เอาซะผม โอ้ตอนที่มันออกมาวันแรกอะผมมองครั้งแรกผมก็ คือมันมันหล่อเลยอะ เนี่ยถ้ารถหล่อรถโดนใจเราอะเราเรามองครั้งแรกเนี่ยรู้เลยนะว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ เขาเกิดมาเพื่อค่ายค่ายญี่ปุ่นเนอะ สองค่ายญี่ปุ่นนี่มีหนาวหนาวร้อนๆนะ ต้องมีปรับเปลี่ยนแน่นอนนะ Forza นะไม่งั้นขายไม่ออกอะ ด้วยราคาที่แพงกว่านะเกือบเกือบสองแสนนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันบาทนะรถเซ้ง กับตัวธรรมดาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเอ้ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท อือหือ Zontes อยู่ที่แสนสี่นะ แสนสี่แสนห้าช่วงนี้มีโปรไงก็เลยลดให้หน่อย เอาซะผม ลังเลเลยฮะเมื่อคืนก็ ไปเข้ากลุ่ม Zontes เลยฮะอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ยากแล้วอีก อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ